สวัสดีค่ะ อาจารย์อุ๋ยทักดวงเป้ยแผลลึกในใจจากนี้เจอรักใหม่ที่ดี ไม่เจอคนที่ทำร้ายหลุดกรรมบางอย่าง น้ำตาไหลหยุดไม่ได้อาจารย์อุ๋ยมองดูคนดังแห่งวงการบันเทิง ทักดวงเป้ยปานวาดสะกิดแผลลึกในใจ ไม่เคยบอกใคร จากนี้เจอรักใหม่ที่ดี ไม่เจอคนที่ทำร้ายหลุดกรรมบางอย่างปีนี้งานปังรับแต่เงิน มาร่วมเซอร์ไพรส์กลางรายการตีท้ายครัวอาจารย์อุ๋ยคณิษฐาหมอดูคนดังคิวแน่นขวัญใจคนวงการบันเทิง ที่สนิทสนมกับเป้ยปานวาดมาพักใหญ่ เป้ยเผยอาจารย์อุ๋ยเคยเปิดไพ่มาทำน้ำตาไหล เหมือนสะกิดแผลในใจ วันนั้นน้ำตาไหลแบบหยุดไม่ได้ แผลลึกมากไม่บอกใคร พอสะกิดปล่อยโฮแล้วโล่ง มีคนหนึ่งทำไมรู้ มีคนหนึ่งทำไมรู้ ทำไมเขาเข้าใจเรา หาทางออกให้เรา ก่อนจะมาเปิดไพ่กลางรายการอาจารย์อุ๋ยทักเป้ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป้ยหลุดกรรมบางอย่างจะพบชีวิตใหม่ดวงงานดีมาก มีแต่คนซัพพอร์ตปีนี้รับแต่เงิน ด้านโอภัคจีราพิธีกรช่วยถามจะมีคนใหม่เข้ามาไหม อาจารย์อุ๋ยตอบว่าต้องผ่านเดือนตุลาไปก่อน จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตอนนี้ อย่าบอกให้เพื่อนติดต่อใครให้นะ เพราะมันจะติด เอาจริงๆ ดวงตุลาปีนี้ อะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาดวงเป้ย ไม่มีผู้ใหญ่แน่นอน รุ่นเดียวกันแต่ไม่ใช่เด็ก ดวงความรักเป้ยตอนนี้ไปถึงอนาคตเป้ยจะไม่มีคำว่าผิดหวังอีกแล้ว นับจากนี้จะเจอความรักที่ดี เจอคนเข้ามาซัพพอร์ต จะไม่เจอคนที่ทำร้าย อาจารย์อุ๋ยเผยด้วยว่าอยู่กันมาพักใหญ่กับเป้ย ด้านเป้ยบอกว่าแม่เห็นแล้วแม่ไม่กล้าพูดด้วยซ้ำ แม่จะเตือนสติตลอด แม่จะเห็นตลอด ให้ทำยังไงเรื่องงานเรื่องชีวิต อาจารย์อุ๋ยยังได้ชื่นชมเป้ยด้วยว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งมาก ใครที่ว่าอดทนเป้ยอดทนที่สุด ทุกเรื่องขยันอดทนรักลูกมากๆ ขอบคุณข่าวสดค่ะ